สวัสดีครับใบบุญอิ่มใจ วันนี้พามาเที่ยวชม อุทยานประวัติศาสตร์เขาคลังนอกนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็สูงด้วย พันกว่าปีนะครับ เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่นะครับ เนี่ยครับ ภาพข้างบนนี่คือภาพปัจจุบันนะครับภาพข้างล่างนี้ก็คือเมื่อสมัย นั่นที่ยังไม่ได้ตกแต่งหรือค้นพบอะไรนะครับ ยังเป็นป่าแล้วก็มีดินปกคลุมต้นไม้ปกคลุมอยู่นะครับ เก่าแก่มากนะครับ ภายรอบ เจดีย์นี้ก็ มีต้นไม้ ล้อมรอบนะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับวันนี้ และดูว่าน่าจะ เขาจะให้ขึ้นได้หรือเปล่า ดูรอบๆไปก่อนนะครับ ดูรอบๆฐานนะครับ เป็น หินศิลาแลงนะครับ ใหญ่นะครับ สูงน่าจะประมาณเกือบยี่สิบเมตรได้ครับ ถึงข้างบนนะครับ จากฐานขึ้นข้างบนนู้น นี่ครับภาพเมื่อ ก่อนกับปัจจุบันนะครับ ที่เป็นการขุดเอาเศษ ดินเศษไม้ต้นไม้ออกนะครับก็จะได้เป็นภาพออกมาลักษณะ ที่สมบูรณ์แบบนะครับ มองเห็นฐานแล้วก็เป็นเจดีย์ขึ้นแล้วแล้วก็ มีชาวบ้านมาขุด ออก นะครับ การขุดดินชั้นลอกดินที่ทับถมเจดีย์อยู่นะครับ เนี่ยครับ พอขุดแล้วก็มาตกแต่งให้เป็นฐานเจดีย์อย่างในภาพปัจจุบันนะครับ ฐานในภาพปัจจุบันนะครับ
แล้วเปิ้นพุทธนี่นี่พ่อนะนั่นเป็นเนินหนึ่งตาย
นี่ก็คืออีกทิศหนึ่งนะครับ วันนี้เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเขาจัดงานเขาจะให้ขึ้นไปข้างบนได้ครับ แล้วก็ดูรอบๆไปก่อนนะครับว่าที่เขา ทำมาแล้วสมบูรณ์แบบได้ขนาดไหนนะครับ ทั้งกว้างทั้งใหญ่นะครับ ฐานเจดีย์ที่ใหญ่หน่อย ตกแต่งได้สวยงาม กว่าจะได้รูปแบบออกมานี่ก็ใช้เวลานานนะครับ ดูฐานรอบเจดีย์ไป รอบๆนะครับ จะมีทางขึ้นสี่ทิศนะครับเจดีย์ เมื่อกี้นี่ก็เป็นทางขึ้นที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะไป อ้อมไปทางขึ้นที่สามนะครับ นี่เป็นทางขึ้นที่สามของเจดีย์นะครับ เจดีย์เล็กอยู่ รอบๆของเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นฐานเจดีย์ องค์เล็กนะครับอยู่ข้างหน้า เป็นทางขึ้น ทางที่สี่ที่จะขึ้น เขาเจดีย์ข้างนอกนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นที่สี่นะครับจะขึ้นบนยอด โอ้ยขึ้นไม่ได้เลยวันนี้ ถ้าเขาจัดงานนะเขาจะ จัดยิ่งใหญ่มาก นะ นี่ก็คงจะเป็นฐานเจดีย์ องค์เล็กทั้งสามฐานนะครับ อยู่ตรงนี้ เขาไม่ให้เข้านะครับ ห้ามขึ้น โบราณสถานเด็ดขาดเลยครับ โบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยในยุค ที่เก่าแก่มาก คือยุคทวารวดีก่อนประวัติศาสตร์ไทยนะครับ แล้วเราก็วนมาถึง ทางขึ้นที่หนึ่งนะครับ รอบ ฐานเจดีย์เขาข้างนอกแล้วนะครับ ดูความใหญ่ความโตและความสูงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ